135 หรือ 531 นะครับ สไตล์จะเป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดอกแรกมาแล้วครับ มากันที่ประทัดก่อนเลยครับ ขอถึง โอ้โห ทองมาอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โห เป็นไง 4,000 ไม่ต้องนับครับ 4,000 ไม่ต้องนับ ถ้า bet 200 ทองเข้า 3 ตัวเท่ากับ 4,000 อันนี้ได้ 3 ตัว ขอ 3 ตัว เข้าหมด โอ้โห 1,600 คูณ 10 เอาเลยครับ อย่างที่บอกครับ ตามสูตรตามเทคนิคของแจ็คเหมือนเดิมเลยครับ พอครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันใน channel แจ็คบางจาก V1 อยู่กับผมแจ็คบางจากนะครับ อยู่กันในเกมเสือ เจ้าปัญญานั่นเองนะครับ เกมนี้บอกเลยครับว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ครับเราบวกกับเกมนี้ไป วันนี้ขอกลับมาซ้ำกันในเกมนี้หน่อยนะครับเมื่อวานนี้ bet กันที่ 100 บาทนะครับ วันนี้เราจะไป bet กันที่ 200 บาทนะครับ โอ้โหบอกได้เลยครับรอบที่แล้วได้อั่งเปาไปบวกมา 8,000 ครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 29,199 บาทนะครับ เลขสวยมากๆเลยครับวันนี้ไปต่อก็มากันเลยเลยครับ มากันที่ทองกันก่อนอันดับแรกมากันที่ทองกันก่อนเลยเลยฮะโอ้โห กดทีเดียวบวกทันที โอ้โห สุดๆจริงๆ วันนี้ไม่เกลืออะไรครับ วันนี้เขาจ่ายหนักจ่ายจริงนะครับ บอกเลยว่าจ่ายตัวหนักด้วยมาถึงก็จ่ายตัวหนักเลยครับ เมื่อกี้มาถึงจ่ายตัวหนักเลยนะครับ มาตึงเลยครับ มาตึงแต่เริ่มเลยครับ มาตึงแต่เริ่มเลย นะครับ วันนี้เกมนี้ครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะครับ เพื่อนๆน่าจะเล่นเป็นกันอยู่แล้วครับ มาบอกเทคนิคกันให้ดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ ช่วงนี้ครับเกม Slot PG นะครับ เทคนิคของเขานะครับคือการแบบ auto นะครับ เล่นแบบ auto นะครับ มันจะมีรอบของมันอยู่นะครับ บางทีกดไป 90 แล้วก็ค่อยกดเพิ่ม bet ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับเทคนิคหลายๆ คนอาจจะมี 333 135 หรือ 531 นะครับ สไตล์จะเป็นแบบนี้นะครับ หรืออาจจะเป็น 3333 นะครับ หรือว่า 531 แล้วก็กลับมา 3 อีกนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มีเทคนิคหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ บวกกับเกมอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ วันนี้แจ็คจะมาบอกเทคนิคในเกมนี้นะครับ เมื่อกี้กดที่ 10 ไปครับ แล้วก็มากันที่ 3 นะครับ วันนี้กะว่าจะอยู่กันที่ 135 นะครับ วันนี้บอกสูตรกันเลยแหละครับเพราะรอบที่แล้วบวกกันมาแล้วเห็นไหมฮะว่าได้อั่งเปาแจกอั่งเปากันมาแล้วครับรอบนี้ครับต้องมีเพิ่มแน่นอนเลยครับ รอบนี้ต้องมีเพิ่มแน่นอนเลยครับ วันนี้ครับอย่าลืมนะครับ เกมเสือน้อยนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้ามันแจกอั่งเปาขึ้นมาเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันจริง ๆ เลยแหละครับ โอ้โห อ่ะก่อนอื่นครับระหว่าง รอหมุนไปเรื่อยๆรอ bet ไปเรื่อยๆครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าแจ็คทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามนะครับ หากใคร ที่จะเล่นเนี่ยโอ้โหต้องมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเลย หรือเด็กๆที่ยังอายุไม่ถึง 18 ปีนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามเลยเลยครับก็อยากให้เพื่อนดูกันแบบสนุกแบบสุดมันนะครับอยากให้ดูกันแบบเป็นแนวทางนั่นเองนะครับหากใครที่อยากถามเทคนิคอยากให้ลองสูตรเทคนิคเกมไหนครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแจ็คพร้อมที่จะทดลองให้เพื่อนได้ดูครับว่าเกมนี้ดียังไงเกมนี้ไม่ดียังไงนะครับ วันนี้มากันที่เกมเสือน้อยครับ โอ้โหมันนี่ดูดิมันคืออุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับดอกแรกมาแล้วครับมากันที่ประทัดก่อนเลยครับขอประทัดเต็มหน้าครับขอประทัดเต็มหน้ายกซ้ายยกขวาเลยครับดูเสือมันโยกดิครับโยกซ้ายไปต่อครับแล้วก็โยกขวาโอ้โหเต็มหน้าไปแล้วเลยครับ เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆเป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆโอ้โห บอกแล้วครับนี่ยังไม่ครบสูตรเลยนะเมื่อกี้กด1 3คือกด auto 10แล้วก็ auto 30มากันที่ 10,000 บาทแล้วครับสำหรับประทัดแตกกันแล้วเลยครับประทัดแตกโป้งปังเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วโป้งปังโอ้โหมากันที่ 37,000 แล้วเลยครับจากที่ทุนเรามีอยู่ที่เมื่อกี้ที่ 26,000 29,000 นั่นเองนะครับแต่ไม่พอและไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับสูตรเรายังไม่จบครับสูตรเรายังไม่จบครับวันนี้เราขอไปต่อเลยครับวันนี้เราขอไปต่อเลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้นะครับแจ็คไม่แนะนำให้ทำตามแบบที่แจ็คทำนะอย่างที่บอกนะครับว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะถ้า ประทัดแตกมาแล้วอย่างเมื่อกี้นะครับพอได้แล้วครับหยุดได้ครับถ้าหยุดได้หยุดนะฮะอย่าใจร้อนครับอันนี้แจ็คทำคลิปเพื่อที่จะให้เพื่อนดูแบบสนุกได้ทดลองกันจริงว่าเฮ้ยถ้าไปต่อดีไม่ดียังไงนะครับ ที่เล่นให้ดูต่ออย่างนี้คือเล่นให้รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ อย่างที่บอกเรามาพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับได้คุยกันได้ดูกันนะครับแจ็คอยากไลฟ์สดให้เพื่อนดูนะกลับไปที่1กันต่อนะครับกลับไปที่ auto 10 ครั้งนะครับแจ็คอยากไลฟ์สดให้เพื่อนได้ดูนะเดี๋ยวถ้าวันไหนแจ็คไลฟ์สดนะก็ฝากเข้ามาติดตามมาด้วยนะครับที่ช่องแจ็คบางจาก V1 นั่นเองแหละครับ หรือหากเพื่อนๆคนไหนอยากพูดคุยกับแจ็คก็ด้านล่างได้เลยครับมีค่ายเกมชี้แจงบอกอยู่แล้วอุ้ยมันไม่กระโดดมันไม่กระโดดแหมถ้ามันกระโดดนะสุดๆไปเลยเมื่อกี้นะคือไอเสือเนี่ยเราไม่ต้องไปหวังนะว่าเราจะได้ทองตอนที่มันแจกอั่งเปานะไม่ต้องไปหวังนะว่าจะได้ทองไม่ต้องไปหวังนะจะได้สีเขียว ไม่ต้องไปหวังมันเพราะว่าถ้าหวังไอตัวทองกับสีเขียวอ่ะคือมันมาไม่เต็มหน้าแล้วคูณ10มันไม่ออกแต่ถ้าอั่งเปามาถุงทองมา ประทัดมาส้มมาเนี่ยโอ้โหโอกาสประมาณ 80-90% ที่มันจะได้คูณ10นั่นเองเลยครับหรือถ้าเป็นส้มนี่ก็ 99.99 เลยแหละครับ บอกเลยว่า 99.99 ครับ กดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้นทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงในการกดแบบนี้ในการใช้สูตรแบบนี้เล่นแบบนี้ดียังไงเล่นแบบนี้ไม่ดียังไงนะครับ ไม่ดีตรงที่ถ้าเรา ได้อั่งเปาคูณ10มาแล้วเนี่ยต้องหยุดครับสำหรับเพื่อนๆคนอื่นนะอันนี้คือแจ็คแนะนำนะครับว่าต้องหยุดครับต้องหยุดไว้ก่อนครับแต่ถ้าเป็นแจ็คนะแจ็คไม่หยุดครับเพราะแจ็คไม่ยอมครับตั้งแต่สมัยเล่นโบนันซ่าแล้วครับไม่เคยยอมอยู่แล้วครับไม่เคยยอมสักเกมอยู่แล้วครับ หมดก็ซ้ำครับหมดก็กลับมาซ้ำครับวันนี้หมดพรุ่งนี้ก็กลับมาซ้ำครับมันต้องซ้ำมันให้มันรู้ครับว่าเกมไหนมันของจริงมันรู้จักถ้ามันรู้จักแจ็คในมันยอมแล้วนะครับ นะครับคือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยตอนนี้เล่นเกมอะไรที่แบบสนุกหรือว่าแบบ มันได้จริงเอ้ยแจ็คมีคนแบบทักมาหาแจ็คนะว่าเอ้ยเกมนี้แม่งดีจริงบางทีผมเล่นก็ไม่ดีนะ บางทีเล่นก็ไม่ดีเหมือนกันแต่บางเกมที่เพื่อนๆบอกมาเล่นก็ดีเหมือนกันจริงๆมันดีทุกเกมนะแต่ว่า อันนี้จากประสบการณ์นะแจ็คว่ามันอยู่ที่เวลาการเล่น ช่วงของมันมี นะช่วงมันมีว่าเอ้ยเวลานี้มันจะมาเวลานี้มันจะไม่มาเพราะว่าตอนนี้แจ็คมีสูตรแจ้งเวลาบอกอยู่นะครับคือเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเวลานี้มันมา 90% แจ็คเข้าเลยทันทีนะครับแจ็คเข้าเลยทันทีไม่รีรอนะครับถ้าเกมไหนอยู่ที่ 10% 20% ก็ไม่ครับก็หยุดไว้ก่อนนะครับขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะครับ แล้วเรากดกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับคือสไตล์แจ็คเล่นแบบไม่เทอร์โบนะ ไม่ชอบเทอร์โบนะครับชอบกดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเพราะถ้ากดไปเรื่อยๆแบบนี้คือมันจะได้ลุ้นแบบนี้นี่ไงมาที่ 1,400 โอ้โห ถึงโอ้โห ทองมาอีกแล้วเพื่อนโอ้โหเป็นไง 4,000 ไม่ต้องนับครับ 4,000 ไม่ต้องนับถ้า bet 200 ทองเข้า3ตัวเท่ากับ 4,000 ถ้าเข้าเพิ่มมาอีก2ตัวเนี่ยคือ2แถวเนี่ยเท่ากับ 8,000 โอ้โหคิดกันง่ายๆแล้วถ้าคิดดูดิถ้าทองมาเต็มหน้ามา 12,000 แล้วคูณ10แม่งมาไป 120,000แม่งมันแต่มันยากอ่ะแต่ที่มันจะมีโอกาสคืออะไรรู้ปะคืออาจจะแบบ กดธรรมดาแบบเนี้ยแล้วมีทองแทรกแล้วมีสีเขียวแทรกอย่างอื่นแทรกแล้วเต็มหน้าเพราะว่าเกมเนี้ยคือถ้ามันมาเต็มหน้ามันได้คูณ10เลยไม่จำเป็นต้องได้อั่งเปาไม่จำเป็นต้องมีการแจกอั่งเปาจากการกระโดดของเสือนะคือถ้าสมมติกดไปแล้ว ทองแถวนึง อั่งเปาแถวนึงหรือส้มแถวนึงก็คูณ10เหมือนกันนะแล้วมันก็ได้เยอะด้วยนะไม่ใช่ว่าน้อยนะไม่ใช่ว่าน้อยนะบอกก่อนไม่ใช่ว่าน้อยนะ ไม่ใช่ว่าน้อยนะ อ่ะไปกันที่กลับไปที่อีหลอบเดิมนะกลับไปที่อีหลอบเดิมนะเพราะว่าตอนนี้ทุนเรากลับมาเท่าเดิมแล้วกลับไปที่10เหมือนเดิมนะครับกลับไปที่10เหมือนเดิมในการกดแบบ10ครั้งแม่งถ้ากดเทอร์โบเห็นไหมถึงบอกว่าไม่ค่อยชอบเทอร์โบพอกด10ครั้งแม่งไม่ได้เลยต้องหยุดก่อนเทอร์โบเห็นปะไม่คือทำให้เห็นคือบอกไม่ชอบแล้วทำให้เห็นว่าเนี่ยมันไม่ดีกดเทอร์โบอ่ะมันไปไวเห็นไหมครับคือมันต้องแบบอย่างเงี้ยต้องให้จังหวะมันหมุนบ้างครับแต่ทีนี้เรากลับมาที่สูตรเดิมเราแล้วนะก็คือ10แล้วก็30แล้วก็คือ13นั่นเองนะครับ10แล้วก็30 13นะครับย้ำนะครับ13ครับเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับเหลือ20ครั้งครับ เหลือ20ครั้งนะครับเรายังมีโอกาสอีกเยอะละครับไม่เป็นไรครับนี่ทำให้ดูครับแต่ถ้าเข้าแล้วรอบนี้คือพอนะเพราะว่าจากที่เราลองเมื่อกี้เนี้ยว่าเราเข้าจากสูตร 1-3 แล้วเราเอาไปต่อมันไม่ดีมันลดทีนี้ถ้าเข้าอีกพอครับ ถ้าเข้าอีกพอเลย ถ้าเข้าอีกพอเลย กดไปอีกครับ มันจะมาไหมเนี่ย มันจะมาไหมเนี่ยมันจะเกลือไหมเนี่ยเอ้ยมันจะเกลือไหมเนี่ย โอ้ยอย่าเกลือนะถ้าเกลือนี่หน้าแตกเลยนะต้องกลับมาซ้ำอีก 3-4 รอบอุ้ยมาแล้วโอ้โหส้มยังไงก็ 100% ครับส้มนี้ยังไงก็ 100% ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องดูอะไรเยอะครับยังไงส้มก็ 100% ครับเพราะว่าส้มเนี่ยแจกต่ำสุดต่ำสุดก็ไม่เป็นไรครับก็ได้มาที่ 6,000 ก่อนเลยครับตอนนี้กลับไปที่ทุนเดิมก่อนเลยครับเพื่อนๆกลับไปที่ทุนเดิมก่อนเลยครับ 3,000 4,000 ครับ 6,000 เลยครับ มาแล้วครับสำหรับรางวัลก้อนโตของเสือน้อยมันแจกเราแล้วมาที่ส้มก่อน ถ้าหมุนอีกสัก3ทีแล้วเข้าอั่งเปานะ บอกเลยว่ากินนิ่มบอกเลยว่ากินนิ่ม ถ้าหมุนอีกสัก3ทีแล้วเข้าอ่ะกินนิ่ม ขออั่งเปาขออั่งเปาขออั่งเปาอั่งเปาเข้ามาขออั่งเปาอั่งเปาเข้ามาขอเต็มขอเต็มแถว2แถว3มาแถว2แถว3มาแล้วครับขอ มาขออีกขออีกอันนี้ได้3ตัวขอ3ตัวเข้าหมดโอ้โห 1,600 คูณ 10บวกไปแล้วครับ 16,000โอ้โห ของจริง มันคูณง่ายไงที่รู้คือมันคูณง่ายไง 1,600 คูณ 10คือ 16,000โอ้โห เอาเลยครับอย่างที่บอกครับตามสูตรตามเทคนิคของแจ็คเหมือนเดิมเลยครับพอครับ โอ้โหเจอแบบนี้เสือร้องไห้เลย <laughs> เสือร้องไห้เลยครับ โอ้โหเจอแบบนี้เสือร้องไห้เลยครับ โอ้โหสุดยอดนะครับยกนิ้วโป้งให้เลยสำหรับเสือน้อยแจกอั่งเปาของเราในวันนี้นะครับ โอ้โหกลับมาซ้ำในวันนี้ไม่ทำให้แจ็คเสียใจโอ้โหโคตรแจ่มนะครับโคตรแจ่มนะครับโอ้โหเด็ดดวงเลยครับวันนี้นะฮะประมาณนี้ครับสำหรับการกลับมาซ้ำเสือน้อยเจ้าปัญญาของเรานะครับโยกซ้ายโยกขวายังไงมันก็แจกบอกแล้วครับไม่จำเป็นต้องเอาทองครับไม่จำเป็นต้องเอาไอ้ตัวสีเขียวนำโชคอะไรทั้งนั้นครับขอแค่อั่งเปาถุงเงินแล้วก็ประทัดแล้วก็ส้มเข้าเนี่ยเข้าแบบติดๆกันน่ะแค่นี้ก็พอแล้วเลยครับโอ้โหเป็นไงเลยครับอ่ะประมาณนี้ครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางคลิปหรือว่าช่วงต้นคลิปที่แจ็คพูดไปนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นตามนะครับหากใครที่ อยากพูดคุยกับแจ็คก็ด้านล่างที่ค่ายเกมได้เลยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแจ็คด้วยครับไว้เจอกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ